สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินต้มไก่กันนะครับ ไม่รู้ไก่สายพันธุ์ไหน โคตรเหนียวเลยครับ ต้มนานๆ เปื่อยๆ หน่อยนะครับ จะได้ดูแลสุขภาพฟันครับ บ้านนี้ต้มไรก็ชอบใส่ใบกะเพราครับ ดับกลิ่นคาว หอมน่ารับประทานมาก ทำเสร็จจะรออะไรอะครับ หิวก็บอกนะครับ
นี่ครับ แหนม นี่ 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 แหนมน้องบอสอร่อยมากครับ แม่ค่ะ กับพ่อแม่ค่ะเด้อ
กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับ แหนมน้องบอสเอาไปเวฟก่อน อร่อยมากครับ อร่อยจนติดฟันเลยครับ พิสูจน์รสชาติได้ดีมาก ต้องแหนมร้านน้องบอสเลยครับ อยากฟังเพลงกันไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่ อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง เอาแค่นี้พอครับ ถ้าเยอะเกินไปมันจะปวดหูผู้ชมครับ น้องบอสไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ